ส่งงานนะครับ Ford Everest นะครับ Euro 5 นะครับ ปี 2024 เลยนะครับ คันนี้แต่งเต็มให้ดูการแต่งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกล้องดูเดี๋ยว ข้างหน้า Brembo นะครับ 21Z นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังด้วยเห็นไหมครับ เรามาดูมุมมองนะครับสำหรับงานติดตั้งกล้องเข้าไปนะครับ สำหรับรถหล่อๆทรงเสี่ยอย่างนี้นะครับ ก็ ต้องจัดของดีแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมงานเดินสายเขาเน้นละเอียดเห็นไหมครับ เก็บให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ตัวกล้องหลังขึ้นอยู่ตรงนี้เลย ทุกชิ้นส่วนเห็นไหมครับ สนิทเหมือนเดิมทุกอย่าง ตรงนี้เห็นไหมครับ ต่อมามาดูมุมมองกล้องหน้านะครับ การเดินสาย เก็บให้เรียบร้อย ไม่ต้องตัดต่อ ไม่ต้องเสียบกับช่องจุดบุหรี่แบบนี้เห็นไหม เก็บให้เรียบร้อย ไม่ต้องเสียบ USB ที่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับตัวกล้องขึ้นอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เรามีภาพถ่ายนิ่งให้ดูนะครับ ตามขอบหลบสายแอร์แบ็กให้เรียบร้อยนะครับ นะการเดินสายก็ประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้ก็ยังหล่อนะครับ ทรงนี้นะครับ Ford Everest Next Gen นะปี 2024 นะครับ ก็สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็ สามารถติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ